สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีอีกคลิปนะครับเนาะ หลังจากนะครับที่ในห้างหายกันไปดูนะครับเนาะบ่ใครได้เข้าสวนเข้าเกษตรเลยนะครับเนาะช่วงนี้ ช่วงนี้ก็ไปเพาะลูกกบเนาะครับเนาะเพาะลูกกบแน่เฮ็ดไอ้ต้นกล้าไม้แน่ก็เลย บ่ได้เข้าสวนนะครับเนาะแต่ว่ามื้อนี้นะครับมีโอกาสนะครับมื้อวานนี้นะครับเนาะผมเออให้เพิ่งครับนี่ ข่าครับมันคือข่าเด้อครับเด้อคนมีข่า ครับเมื่อวานนี้ก็ ฝนตกมานะครับได้สองสามมื้อแล้วครับผมก็เลยได้ทำการนะครับ ขยาย หน่อข่านะครับ แดงใหญ่ นะครับ พันธุ์เกษตรนะครับหรือว่า ข่าแดงพันธุ์เกษตรใหญ่นะครับเมื่อแล้วแต่คนสิเรียกนะครับเนาะเอาเป็นว่าเป็น ข่าแดงพันธุ์เกษตรใหญ่นะครับเนาะนะครับได้ทำการขยายนะครับเนาะ นะครับ ผมเป็น ก็เป็นพืช เศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะที่อยากแนะนำให้นะครับ พี่น้อง ได้ปลูกไว้ ติดบ้านติดสวนเนาะครับเนาะหรือว่าปลูกเพื่อ ขายหนอสร้างเสริมรายได้หรือว่าขายต้นพันธุ์ก็ยังได้อยู่นะครับ ช่วงนี้ครับผม ครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับว่าอยู่สวนผมก็มีมีหลายกออยู่ครับ ผมได้ปลูกไว้ เออน่าจะสองปีแล้วครับ ผมเกือบสองปีแล้วครับบัดนี้ผมก็บ่ได้ บ่ใคร บ่ใครได้สนใจมันเท่าใดแหละครับ เอาเป็นว่าผมก็เฮ็ดหลายอย่างเนาะผมก็เลยปลูก ทิมๆไว้นะครับเนาะบัดนี้ มาปี ปีที่แล้วนี่นะครับ ผมผมประสบปัญหาก็คือว่า ป่ากล้วยนะครับมองนี้แหละครับนี่มองนี้นะครับ ผมแตะกอนของผมเคยลงเคยลงคลิปไปแล้วก็มีนะครับเด้ออาจจะมีหลายคลิปอยู่นะครับ ข้างหลังผมนี่มันสิเป็น สวนกล้วยครับ เป็นป่ากล้วยเด้สวนเก่าผมเป็นป่ากล้วยน้ำว้าครับบัดนี้ มันเกิดการเป็นโรคครับผม เป็นโรคเนาะ เป็นโรคหนอนกอนั่นแหละครับคือเพิ่นเอิ้นนั่นแหละผมก็ใช้เฮ็ดหลายวิธีนะครับเนาะ เบิ่ง YouTube นำเพิ่นแหน่เบิ่งอันนี้อันนี้มาแหน่ผมก็มาทดลองเฮ็ดเบิ่งแต่ว่าก็บ่ตอบโจทย์นะครับ มันบ่หายครับ มันบ่หายแล้วก็ มันก็เฮ็ดให้กล้วยตายนำแล้วก็ตายถึงถึงบ่ตายก็ เป็นเครือออกมาก็ได้ สามสี่ หวี ก็คอหักครับคอหักแล้วก็เน่าแล้วก็ยังตายไปผมก็เลยทำการนะครับ โละ โละป่ากล้วยออกนะครับ ผมโละป่ากล้วย โละสวนกล้วยหรือว่าป่ากล้วยแหละครับ ผมว่าสิโละตลอดแนวเลยนะครับนี่แซมกับปลาไอ้ ฝรั่งฝรั่งฝรั่งไส้แดงหงเปาซือของผมนะครับ ตรงกลางนะครับ มันจะเป็น ปลาฝรั่งนะครับหงเปาซือครับผม วันนี้ผมว่าสิโละผมบ่ใช่ว่าสิโละผมโละแล้วนะครับ นี่ผมได้ทำการนี่ครับปลูกไปเป็นบางส่วนแล้วครับนี่ นี่ครับนี่เป็นบางส่วนนะครับปลูกแล้วเดี๋ยวผมสิเบิ่งนะครับนี่ ผมได้ทำการปลูกไปแล้วนะครับ อันนี้ผมแยกออกมาแล้วนี่ผมขุดไปแล้ว กอหนึ่งครับหนึ่งกอ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ ว่ากอหนึ่งมันหน่อยมันหลายมันใหญ่ปานใดนะครับเนาะ ครับนี่ครับผม ผมได้ทำการปลูกไว้แล้วนะครับนี่ผมโละตอกล้วยออกหมดเลยครับนี่ผมขุดทิ้งเลยครับกล้วยนี่ผู้ใดอยากได้ก็ทักมาเด้อครับเด้อนี่ มันงามแต่ตอนน้อยครับบัดนี้มันโตขึ้นมาใหญ่แล้วก็ มัน เป็นหนอนกอนะครับพอมันออกเครือแล้วมันก็คอหักคอแหง่นทิ่มเบิดนะครับมันบ่ใครได้กินได้ขายนะครับผมก็เลยโละทิ้งนะครับเปลี่ยนมาปลูกข่านะครับ อันนี้ผมปลูกไว้แล้วนะครับนี่ได้หลายเติบอยู่นะครับนี่กอหนึ่งนะครับนี่ อันนี้ครับกอหนึ่งเนาะ กอหนึ่งนะครับกอนะผมใส่ไปปลูกเวลาผมปลูกไว้ประมาณ น่าจะ ปีสองปีแล้วนะครับนี่ กอหนึ่งนะครับผมมาแยกออกใส่ประมาณนะครับ อันกอหนึ่งผมปลูกก็ใส่ประมาณสี่หาต้นนะครับสี่ต้นหาต้นแล้วแต่บางกอมันก็ใส่หกเจ็ดต้นนะครับมันของเจ้าของเองนะครับ บ่ได้ซื้อนะครับถามว่าได้ซื้อบ่ได้ซื้อครับ ผมซื้อตั้งแต่ตอนที่แรกครับผมซื้อต้นพันธุ์มาโอ้แพงคือกันครับ ตอนนั้นผมซื้อมาก่อหนึ่งก็ หาหกร้อยบาทนะครับเนาะตัวก่อนะครับผมซื้อมาแล้วผมก็มาขยายพันธุ์ปลูกไปนะครับเนาะ แต่ว่า ส่วนมากเพิ่นใส่แค่ เพิ่นแนะนำผมมาก็ใส่สองสามต้นเท่านี้แหละแต่ว่าผมใส่ที่ซื้อมันเงาติดกันนี่ครับ เงามันใหญ่ติดกันผมก็เลยใส่ใส่ ใส่ไปเลยผมก็เลยบ่เอาออกนะครับ แต่ที่จริงนะครับเพิ่นบอกใส่สำนีนะครับตอนตั้งแต่ที่ผมไปซื้อมาแรกๆจากสวนเพิ่นเลย เพิ่นบอกว่าให้ใส่ประมาณสองสามนอนะครับสองสามนอหรือสองสามต้นนี่นะครับผมก็เลยลองเบิ่งว่านี่เอา นะครับโซนนี้เนาะโซนนี้ผมใส่นี่ครับโซนนี้เอาเป็นว่า โซนนี้นะครับโซนนี้โซนนี้ทั้งโซนเลยครับนี่โซนนี้ไปนี่ยาวไปนี่ผมใส่ สองนอถึงสามนอนะครับเนาะนี่โซนนี้ครับ เบื้องโซนนี้ครับอันนี้กลับมาเบื้องโซนนี้โซนนี้ผมใส่สี่หานอหกนอแล้วแต่นะครับเงาใหญ่ๆผมใส่ไปเลยนะครับเนาะโซนนี้นี่ครับโซนนี้อีกโซนหนึ่ง ครับโซนนี้ผมใส่ สี่หานอนะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวเขาสิมาตามเบิ่งว่าระหว่างใส่สองนอสามนอกับใส่หาหกนอสี่นอ สี่นอหานอหกนอนั่นละอันใดมันสี สีงามเร็วแล้วก็ ขยายกอดีกว่ากันนะครับเนาะเดี๋ยวผมสีลงให้เบิ่งนะครับเป็นเป็นคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวสิทำคลิปให้เบิ่งนะครับ นะครับเอาครับมาพามาเบิ่งนอก กอกอคาบะนี่ครับที่ผมได้ปลูกไว้นะครับนี่กอนี่นะครับแต่ก่อนนี้ครับกอนี่นะครับนี่หนึ่งกอนะครับผมเหลือไว้ประมาณนี่ครับ ไอ้ สี่หาต้นนะครับมันเหลือข้างกอไว้เนาะนี่แต่ว่าไอ้แต่ก่อนมันก็เป็นกอใหญ่แบบนี้แหละครับนี่ครับผมก็ได้ทำการขุดออกนะครับเอาไปขยายพันธุ์นี่ครับนี่แหละใส่เป็นแถวไปพุ่นแล้วครับ ถามว่ากอหนึ่งปลูกได้หลายบันได ได้หลายได้ครับเด้อแล้วแต่เฮาที่ใส่ นี่ครับแต่ก่อนผมก็ซื้อมา กอหนึ่งนี่โอ้สี่ห้าร้อยบาทนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมปลูกตอนนั้นผมปลูกไว้สี่สี่กอห้ากอแต่ว่าผมขุดไปขยายแน่แล้วพูนทั้งคุณ ทั้งคุณฟังสวนผมฟังคุณก็มีนะครับพูนผมเอาไปขยายไว้แล้วเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับคลิปต่อไปนี้ครับแต่ว่าตอนนี้พามาเบิ่งก่อนครับ ผมยังมีเหลืออยู่นะครับนี่ยังมีเหลือหลายอยู่ครับนี่ กอใหญ่ๆนะครับกอนี่ก็หนึ่งกอนะครับนี่อีกกอหนึ่งนะครับ ความสูงบ่ต้องห่วงนะครับเด้อพุ่นครับโอ้สูงสูงซ้ำต้นกล้วยเลยเด้อครับพุ่น ความงามของเขานะครับ อันนี้ผมปลูกไว้นะครับ ประมาณ สองปีนะครับสองปีนะครับนี่สองปี ปลูกถิ่มปลูกทุ่มไว้บ่ได้สนใจนะครับนี่ ข่าแดงใหญ่พันธุ์เกษตรนะครับของแท้นะครับเพิ่งดอกเขานะครับ ต้นเขานี่แก่เต็มที่แล้วครับพร้อมปลูกเลยนะครับนี่ครับดอกเขา ดอกออกดอกแล้วครับนี่ออกดอกแก่หมดแล้วครับ ต้นท่วมหัวเลยแหละครับท่วมหัวผมแล้วครับผมเคยลงคลิปไปแล้วครับแต่ก่อนนานนั้นโดนแล้ว นี่ครับ บัดนี้ผมเห็นมันหลายผมก็เลย ทั้งนี้นี่ครับปลากล้วยก็เหลือเลยครับเนี่ยผมสิโลทิ้งเบิดเลยครับปลากล้วยน้ำว้านี่นี่ครับผมสิโลออกเบิดแล้วครับบัดนี้ผมสิเฮ็ดเป็นไม้ผลข้างนี้นะครับเป็นไม้ผลครับฝรั่งแน่อันนี้แน่ต้นทุเรียนมันก็มีนะครับทั้งคุณ ทอนบัดนี้ทั้งข้างนี่ผมสิลงคาเบิดเลย แล้วผมสิเอาข่าแดงใหญ่นี่ ลงนะครับ ตอนนี้ผมเหลืออยู่สามกอนะครับ ครับ กอใหญ่นะครับ ถามว่ากอหนึ่งนี่ ขยายได้หลายบันไดนะครับกอหนึ่งบุหลายครับพูด ถ้าผมนับนับเบิ่งกะเกือบเกือบประมาณ หกสิบหกสิบเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบ หลุมนะครับเด้อหกสิบถึงเจ็ดสิบหลุมนะครับแล้วแต่เฮาสิใส่ครับคันเฮาใส่หลายใส่หลายนอเนาะมันก็ได้มันก็สิได้หน่อยกอลงมานะครับแต่ว่าคันใส่สองสามนอก็ สิได้เกือบเป็นร้อยครับเป็นร้อยหลุมครับกอหนึ่งครับกอใหญ่อีหลีครับนี่กอ ใหญ่ครับไกล โอ้หลายร้อยต้นครับนี่ หลายร้อยต้นครับ ก็มีคนมาขอซื้อผมอยู่ด้วยครับผมก็ แบ่งขายที่กันครับแบ่งขายแล้วครับผมบอกว่านะครับโอ้ราคานี่ ตอบโจทย์เลยครับเป็นเป็นพืชเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งครับที่อยากแนะนำให้ปลูกนะครับติดหัวติดสวนไว้นะครับเนาะ พอผิดหวังนะครับนี่ หัวใหญ่พร้อมปลูกเลยครับเดี๋ยวผมสิแสะเบิ่งนะครับ หน่องามนะครับ ครับ ข่าแดงครับข่าแดงเกษตรใหญ่นะครับนี่ สายพันธุ์ของเขานะครับผม นี่ครับผมก็ ที่ทำการขุด ขยายเอาไปขยายอีกครับกอนี้ก็ได้นี่แหละครับ ครับว่าที่เอาไปขยายอีกขยายหลายๆผมว่าสิขยายให้เต็มพื้นที่แล้วครับปีนี้ครับผม นี่แหละครับ ท้ายคลิปนะครับเนาะก็ คือนะครับ ท่านใดที่เบิ่งคลิปจบแล้วนะครับนะครับในคลิปนี้ครับสาระก็คืออยากฝากบอกพี่น้องนะครับไว้ว่า ข่าแดงเกษตรพันธุ์ใหญ่นี่ก็เป็นพืชเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะที่น่านำมาปลูกไว้ติดหัวติดสวนนะครับเด้อ หรือว่าผู้ใดสนใจจังใดนะครับผู้ใดบ่ทันมีสายพันธุ์หรือว่าอยากได้พันธุ์จังใดก็ สามารถทักทักแชทหรือว่าคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับเด้ออันพอมีแบ่งปันได้ผมก็สิยินดีแบ่งปันให้ทุกคนทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหละครับผมฝากกดแชร์กดไลค์ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในเด้อครับผมสวัสดีครับ